อีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่ถือว่าเอาใจคนที่อยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะ
ครับ
ล่าสุดค่ะทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์เองค่ะได้ร่วมมือกับแสนสิริกระตุ้นตลาดอสังหาริมทรัพย์ส่งท้ายปีค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ล่าสุดมีกิจกรรมนะคะ แล้วก็เป็นโปรโมชั่นดีๆนะคะ ที่ทางด้านของคุณกนกวรรณใจศรีผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสายงาน Alternative Channel ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน และคุณอานัทกิติกุลเมธี รองกรรมการผู้จัดการฝ่ายพัฒนาโครงการแนวราบ บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน ได้เปิดตัวแคมเปญกระตุ้นตลาดส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บ้านใหม่ของเราพร้อมดอกเบี้ยพิเศษจากธนาคารไทยพาณิชย์ผ่อนต่ำเริ่มต้นล้านละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนาน สาม ปีค่ะตอกย้ำเวลาที่ดีที่สุดของการมีบ้านหลังใหม่ ที่จะได้รับอัตราดอกเบี้ยที่ดีที่สุด ระยะเวลานานถึง สาม ปี ภายใต้แคมเปญบ้านใหม่ของเราพบบ้านแปลงสวยคัดมาเป็นพิเศษจากแสนสิริใน สิบห้า โครงการ ซึ่งเข้าร่วมแคมเปญราคาตั้งแต่ สี่จุดหกเก้า ล้านนะคะ จนถึง สามสิบ ล้านบาท เพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการของคนอยากมีบ้านได้ง่ายกว่าเดิมทั้งธนาคารไทยพาณิชย์และแสนสิริคาดว่าแคมเปญนี้จะได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้า เช่นเดียวกันกับทุกแคมเปญที่ผ่านมา ส่งท้ายความต้องการอยากมีบ้านในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้ค่ะ
ช่วงนี้เองนะครับตลาดอสังหาริมทรัพย์ก็กระตุ้นตลาดอย่างเต็มที่เลยนะครับถือว่าใครที่มีโอกาสต้องการจะซื้อที่อยู่อาศัยจริงๆเนี่ยทั้งบริษัทบ้านทั้งบริษัทที่เกี่ยวข้องกับธนาคารพาณิชย์สินเชื่อต่างๆถือว่าเอาใจกันอย่างเต็มที่นะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ